สวัสดีนะครับทุกคนผมธีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฤดูหนาว สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมน่าจะพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปชมวิวแล้วก็นั่งชิลๆบนภูเขาแล้วก็จะพาทุกคนนะไปดูวิวนะครับว่าไอ้เขาลูกที่ผมขึ้นอยู่เนี่ยนะครับว่าวิวมันจะสวยขนาดไหนนะครับและเพื่อมันเป็นการเสียเวลานะครับเพื่อน เดี๋ยวธีเนี่ยจะ เอ่อเตรียมตัวขึ้นเขาเลยนะครับเอ่อไปถึงบนเขาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวธีก็จะ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะชมวิวแล้วก็เราก็ไปนั่งชิวๆกันในป่าในบนภูเขาเลยดีกว่าวันนี้ธีก็มาคนเดียวนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมช่องของธี เราก็ไปด้วยกันกับธีนะครับ ไปครับ เพื่อนๆครับบริเวณที่ธีเดินขึ้นมาเนี่ยรอบๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็น ป่าไม้รวกนะครับซึ่งป่าแถวนี้เนี่ย ในช่วงฤดูฝนนะครับก็จะมีเห็ดปลวกหรือว่า แถวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าเห็ดโคนนะครับขึ้นค่อนข้างจะเยอะ ชาวบ้านเนี่ยก็จะมาหาเห็ดกันบริเวณนี้ เอ่อได้กันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับทุกคน และตรงที่ธีอยู่เนี่ยนะครับก็มี รอยหมูป่าอะไรเนี่ยคือ ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่คิดว่ากลางวันเนี่ยเราน่าจะไม่เจอหรอกยิ่ง ผมเดินไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยนะครับก็น่าจะไม่เจอนะครับทุกคน ตอนนี้ผมเดินขึ้นมายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอ้ยเหนื่อย ทุกคนครับตอนนี้ผมรู้สึกว่า อยากจะมีสี่ขาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆครับเป็นข่าวดีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมก็เดินทางมาจะถึงบนยอดเขาแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับเนี่ย ข้างบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นเต็งรังนะครับที่ ยืนต้นอยู่นะครับซึ่งจะเป็นบนภูเขาที่ ผมจะพาทุกคนมาวันนี้นั่นคือเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ ลุยกันดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวเราจะไป พักข้างบนนู่นเลยนะครับ คนดูวิวรอบๆครับเนี่ย มี ต้นหญ้านะครับขึ้นมาแล้วก็ วิวรอบๆทุกคนดูข้างหลังผมนะ ทุกคนเห็นไหมครับข้างหลังเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านเลยนะครับ ซึ่งอากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ ผมเนี่ยอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาครับ แถวนี้นะครับน้อยคนนะครับเพื่อนที่จะขึ้นมาเพราะว่า เดินทางนะค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับแล้วก็ ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นที่ครอบครองของใครนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นต้นเต็งรังต้นใหญ่นะครับทุกคนเห็นไหม สวยมากครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิวกันครับทุกคน มา ตอนนี้นะครับ เราเดินทางมาถึงแล้ว โอ้ปวดไหล่นะทุกคนแบกกระเป๋าหนัก อันนี้ผมเดินเซแล้ว คน คนดูครับ ผมจะยืนข้างบนนี้ให้ดู ทุกคนเห็นวิวไหมครับนี่ คุ้มค่ากับการที่เราเหนื่อยครับ ที่เราเดินขึ้นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับมาถึงนี้ ไอ้ข้างล่างตรงนั้นทุกคนเห็นไหมครับจะเป็นลานกว้างๆนั้นนะครับก็จะเป็นสถานที่ ขึ้นชื่อในอำเภอสวนผึ้งเลยนะครับนั่นก็คือ The Scenery Vintage นะครับผมก็จะเป็นสถานท่องเที่ยว มองไปจนถึงยังอีกหลายหมู่บ้านไปยังสุดขอบฟ้านู่นเลยนะครับทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยคือมาอยู่ในจุดนี้จริงๆเลยนะครับเพราะว่า บรรยากาศดีแล้วก็วิวเนี่ยสวยมากๆแล้วก็มีลมเนี่ยตลอดทั้งวันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะ หาที่นั่งแถวนี้แล้วก็เรานั่งชมวิวด้วยกันนะครับทุกคนวันนี้ผมไม่ได้มานอนทั้งคืนนะ สักบ่ายๆเนี่ยผมก็จะเดินทางลงเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เออวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับชมวิวแล้วก็ ชมบรรยากาศบนยอดเขาแถวนี้ก่อนนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็มีผมอยู่คนเดียวนะครับบริเวณนี้ ผมขอหาที่วางกระเป๋าก่อน ข้างล่างตรงนี้จะเป็นหน้าผานะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆลงไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นหน้าผาสูงเลยนะครับทุกคนต้นไม้ต้นนี้ก็สวยนะทุกคนแต่ว่าผมไม่กล้าขึ้นนะครับเหมือนว่ามันจะแห้งแล้ว กลัวมันจะหักลงไปนะครับถ้าลงไปข้างล่างนะผมคิดว่าอันตรายมากนะครับเพราะมันเป็นหินแล้วก็เป็นหน้าผาสูงเลยนะครับ ทุกคนครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นมาตั้งแคมป์หรือว่ากางเต็นท์นอนได้นะครับ ซึ่งบนภูเขาตรงนี้เนี่ยก็เคยมีคนขึ้นมานอนนะครับตอนกลางคืนเนี่ยอากาศจะดีมากเพราะว่า จะมองเห็นแสงไฟเนี่ยไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับทุกคน วันนี้ลมไม่ค่อยมีนะครับซึ่งปกติผมมาเนี่ยช่วงเวลานี้คือจะมีลมเย็นแรงกว่านี้นะครับทุกคนวันนี้ถือว่า ลมค่อนข้างจะน้อยนะทุกคนนะ และภูเขาลูกนี้นะครับทุกคนถ้าเราเดินไปฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะทะลุไป ไหลลูกเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศแล้วก็วิวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเต็มไปด้วยต้นเต็งรังนี่คือทั้งลูกเลยนะครับทุกคนจะไม่มีหญ้าขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยผมจะไม่ก่อไฟนะทุกคนเพราะว่าในภูเขาแบบเนี้ยซึ่งมีลมค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าร้อนฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมครับการก่อไฟแล้วก็มีลมแรงๆเนี่ยอาจจะทำให้ลมเนี่ยพัดเอา เอ่อดอกไฟนะครับไปทำให้ไฟไหม้ป่าได้นะครับซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนไม่พอนะครับอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยแล้วก็สัตว์ป่าเนี่ยเดือดร้อนด้วยนะทุกคนเรามาแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าตรงไหนนะครับที่เราสมควรจะก่อไฟแล้วก็ตรงไหนที่เราไม่สมควรจะก่อไฟนะครับ คนครับนี่มะละกอวันนี้ที เอามะละกอขึ้นมาด้วยนะ นี่ครับก็ เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับทุกคนพันธุ์ฮอลแลนด์นี่คือมันจะสังเกตง่ายๆนะครับว่าเปลือกเนี่ย จะเรียบแล้วก็น้ำหนักดีแล้วก็เนื้อจะแน่นกว่ามะละกอพันธุ์ไทยนะครับทุกคน เนื่องจากว่าใส่กระเป๋ามานะครับเพื่อนๆมันก็เลยช้ำไปนิดนึงนะครับเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะไม่ช้ำเยอะนะครับ ในการเข้าป่าเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนขาดไม่ได้เลยนะครับ ขาดอย่างอื่นนะขาดได้แต่ขาดน้ำเมื่อไหร่นะครับทุกคนอาการแย่นะครับบอกเลย นี่ทุกคน ซึ่งเปลือกเนี่ยครับแล้วก็เอาไว้แถวนี้แหละครับให้เป็นอาหารของพวกมดแมลงนะครับ คน เสียนิดหน่อย อ่ะ คนดูครับ ว้าวเม็ดเยอะมากเลยนะครับ ผมคิดว่าเม็ดเนี่ยถ้าผมโปรยแถวๆเนี่ยมัน มันไม่น่าจะงอกนะเพราะว่าดินเนี่ยค่อนข้างจะแห้งนะทุกคน ผมก็จะเอาเม็ดเนี่ยกลับไปด้วยนะครับเพื่อเอากลับไปปลูกที่บ้านต่อนะครับ พอดีว่าเราเอาถุงมาด้วย ก็เลยจะเอาเม็ดเนี่ยใส่ลงไปในถุงนี่แหละครับเพื่อนๆ คนดูนะครับเนี่ย เนื้อเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับ แต่ว่ามะละกอเนี่ยมันอยู่ในตู้เย็นนานแล้วนะทุกคนมันก็เลยจะช้ำๆนิดหนึ่งแต่มันไม่ได้เสียนะครับ นี่ อืม หวานฉ่ำมากครับ อ้าวร่วง ไม่เป็นไร เราเอาใหม่นะครับมีเยอะ ซึ่งผมน่าจะกินไม่หมดนะครับวันนี้คนเดียว ก็ถ้ากินไม่หมดผมก็จะไม่เอากลับนะทุกคนผมก็จะเอาไว้นี้แหละ เพราะว่าถึงเราไม่กินเนี่ยนะครับทุกคนก็ พวกมดพวกแมลงเนี่ยสัตว์ป่าเนี่ยก็สามารถที่จะกินผลไม้ได้นะครับเราทิ้งผลไม้ไว้เนี่ยดีกว่าเราทิ้งพวกถุงหรือว่าขยะไว้ในป่านะทุกคนนะ อืม เพื่อนๆครับในป่าแตงรังนั้นนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะสังเกตนะครับว่ามันจะไม่มีต้นไม้ต้นอื่นเนี่ยขึ้นเลยนะครับ นอกจากต้นแตงรังทุกคน นี่ครับทุกคนเห็นไหมว่ามันมีแต่ต้นแตงรังขึ้นนะครับ แล้วบนภูเขาเนี่ยครับก็จะมี ลมเนี่ยพัดมาทั้งวันนะครับ พัดมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แรงมากวันนี้ ซึ่งก็เป็นอากาศที่ปลอดโปร่งนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ ทุกคน เหมาะกับการขึ้นมาพักผ่อนมากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องยอมเหนื่อยตอนขึ้นมานิดนึง แล้วข้อดีของป่าแตงรังนะครับ ทุกคนในช่วงที่เห็ดขึ้นนะครับ มันจะมีเห็ดแถวบ้านผมนะเขาเรียกว่าเห็ดเถาะหรือว่าบางพื้นที่ก็เรียกว่าเห็ดเปาะนะครับ มันจะขึ้นตามป่าแตงรังนะครับ ทุกคนจะเป็นเม็ดก้อนเล็กๆนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่มันขึ้นนะทุกคนนะ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าภูเขาลูกฝั่งนู้นน่ะจะเตียนกว่าลูกนี้เยอะเลยนะทุกคน แล้วก็ สูงกว่าลูกนี้เยอะเลยนะครับ ทุกคนไอ้เขาลูกนั้นเนี่ยผมยังไม่เคยขึ้นไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นเขาลูกนั้นไปให้ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะครับ วันนี้ผมไม่ไหวแล้ว เพราะว่าขึ้นมาเมื่อเช้านี้ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้นะครับผมก็จะพา เพื่อนๆนะครับ เดินชมบนภูเขาไปเรื่อยๆทุกคน เพราะว่า นานๆผมก็ขึ้นมาทีหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยได้ขึ้นมาเท่าไหร่ เนื่องจากว่าต้องหาเวลาว่างที่มันว่างจริงๆ พอสมควรถึงจะขึ้นมาได้นะทุกคนนะ ทุกคนจะมองไปข้างหลังผมนะครับ ก็จะมี ต้นไม้บรรยากาศนะครับ ลมเย็นๆ ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นต้นเต็งรังขึ้นต้นสูง มันจะเหมือนกับในเราดูในละครหรือว่าในหนังที่เราอยู่ในป่าดงดิบนะทุกคน ซึ่งผมเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบต้นไม้มากๆนะทุกคนนะ ยิ่งเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมสดชื่น แล้วก็อยู่กับลมเย็นๆเนี่ย เป็นอะไรที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะทุกคน ผมเป็นคนที่ชอบต้นไม้มากๆเลยนะครับ คนดูอากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ เนี่ย วันนี้นะครับ ทีก็พาเพื่อนๆขึ้นมาชมวิวแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ไว้ คลิปหน้านะครับ ทีก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปนอนในป่าแล้วก็ไปตั้งแคมป์กัน จริงๆนะครับ ทีก็อยากจะไป ตั้งแคมป์แถวฝั่งชายแดนไทยพม่านะครับ ซึ่งคิดว่าไปคนเดียวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ก็เลย ไม่อยากจะไปนะครับ รอให้เพื่อนทีเนี่ยว่างก่อน ถ้าเพื่อนว่างเนี่ยทีก็จะไปทำคลิปไปนอนป่าแถวฝั่งตะเข็บชายแดนเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตามช่องไปด้วยกันกับทีด้วยนะครับ ทีก็จะพาทุกคนเนี่ยไปด้วยกันไปชมวิว ไปตั้งแคมป์นะครับ ก็พูดคุยอะไรกันไปเรื่อยนะครับ ตามภาษา คนชอบธรรมชาตินะครับ เราก็เหมือนกับเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะทุกคนนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับว่า รู้สึกว่าบนภูเขาเนี่ย มันจะค่อนข้างจะเงียบนะทุกคนนะเพราะว่าเวลาเราไปตั้งแคมป์อยู่ในป่าหรือว่าในหุบเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนกเนี่ยนะครับทุกคนตลอดเลยแต่ว่าอยู่ในป่าเนี่ยตั้งแต่ทีขึ้นมานะครับทีไม่ได้ยินเสียงนกเลยนะครับทุกคน ได้ยินแต่เสียงลมนะครับเนื่องจากว่า ทียังไม่เจอนกสักตัวเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่บนภูเขาสูงนะครับนกเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อนอะนะเพราะว่า นกหรือว่าสัตว์ป่าต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับฝั่งนู้นน่ะจะเป็นหมู่บ้านนะครับ อันนั้นคือหมู่บ้านของทีนะครับที่ทีขึ้นมาก็คือจะเป็นหมู่บ้านตรงนี้ แล้วก็มองขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น หมู่บ้านไปสุดนู่นเลยนะครับมองไปยังเห็นไปยังจังหวัดราชบุรีนะครับมันจะไปฝั่งนู้นแต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่านะเรามองไม่ถึงแน่นอนนะครับเพราะว่าสายตาเราไม่ได้ยาวขนาดนั้นทุกคน ฝั่งนี้เป็นหมู่บ้านทีใช่ไหมครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับทุกคนก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็คือภูเขาลูกนี้เนี่ยอยู่กึ่งกลางระหว่างหมู่บ้านรอบด้านนะครับทุกคนก็คือคล้ายๆกับว่ามีหมู่บ้านรอบๆแล้วก็ภูเขาลูกนี้อยู่กึ่งกลางนะครับ ซึ่งพอเราขึ้นมาถึงภูเขาเนี่ยเราก็จะมองเห็น หมู่บ้านหรือว่าวิวเนี่ยรอบด้านเลยนะครับทุกคนเหมือนสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเป็นบรรยากาศที่สวยแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะครับทุกคน ถ้าหากว่ามีโอกาสเนี่ยนะครับทุกคน เอ่อทีก็อยากจะพาเพื่อนๆนะครับที่ชอบป่าหรือว่าชอบเดินแบบทีเนี่ยก็มาด้วยกันครับ ทีพูดเยอะไหมครับทีพูดเยอะนะเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรก็เดินพูดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปนั่งพักกันสักครู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็สักบ่ายๆเนี่ยทีก็น่าจะต้องเดินทางลงแล้วนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับแล้วก็มาคนเดียวด้วยวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาไม่ได้เตรียมเอ่อผ้าใบมาไม่ได้เตรียมเปอะไรมาเลยนะครับก็เลยไม่ได้มานอนในป่านะทุกคนนะ เพื่อนๆดูข้างล่างตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นหน้าผาสูงเลยนะครับทุกคน ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ วิวเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้านะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมวิวไอ้เขาลูกนั้นทุกคนครับ ทุกคนเห็นไหมครับเนี่ย เขาลูกนี้นี่คือสูงกว่าลูกที่ผมยืนอยู่นี้มากเลยนะครับ แล้วก็ดูมันโล่งมากเลยทุกคนผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับทุกคนมันสูงแล้วก็ผมคิดว่าวิวหรือว่าบรรยากาศเนี่ยก็คงจะสวยกว่าเขาลูกที่ผมขึ้นมานี่อย่างแน่นอนเลยนะครับ แต่ว่าผมต้องหาเพื่อนไปทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ทีก็คิดว่าน่าจะได้เวลาที่ต้องเดินลงเขาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะครับ กว่าที่ทีจะเดินลงไปถึงบ้านเนี่ยก็น่าจะประมาณสักสามโมงครึ่งสี่โมงนะครับทุกคน ซึ่งก็เมื่อกี้ผมก็ได้นั่งพักแล้วก็นอนเล่นอยู่แถวเนี้ยสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ชื่นใจทุกคนก็สดชื่นมาพอแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องลงเขาแล้วนะครับ เพราะว่าทางลงไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะโหดนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนขึ้นมาเนี่ยเหนื่อย ตอนลงไปเนี่ยทุกคนมันจะเจ็บเข่า เพราะว่าทางขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีเส้นทางเดินเป็นหลักนะทุกคน เนื่องจากว่าเราน่าจะต้องเดินเลาะตามป่า ป่าลวกมานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ทำไมต้องเสียงเหน่อด้วยเนาะ เอ่อวันนี้ผมก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับทุกคน แล้วคลิปหน้าเนี่ยเจอกันใหม่นะครับ ผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปที่ไหน เอ่อถ้ายังไงเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคน สวัสดีนะครับทุกคน love love ทุกคนครับทุกความสุขเนี่ยก็มักจะจบลงเสมอนะครับไม่มีอะไรที่ จะอยู่จริงรานยั่งยืนนะครับทุกคน ท่านแน่คำคมก็มาเนาะ วันนี้นะครับมะละกอผมเนี่ยผมก็ทิ้งไว้ให้ มดแมลงมากินตรงนี้ผมก็ได้บุญนะทุกคนนะ เอ้ยผมลืมอะไรไหมอะ ไม่น่าจะลืม ทุกคนครับเอ่ออยู่ช่องผมเนี่ยนะครับทุกคนติดตามผมเนี่ยก็ เราก็ไปกันเลยพูดคุยกันเลยนะครับก็สาระเราไม่ได้เน้นอะไรมากนะทุกคนเราก็เน้นสนุกเฮฮาใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเครียดนะครับทุกคนเพราะว่าเครียดไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ สดชื่น